มาจ้าพี่ๆจ๋าสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะได้ยินเสียงน้องจ๋าแล้วคุณพี่คนหนึ่งเข้ามาได้เลยใครเข้ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงน้องแล้วนะจ๊ะคุณพี่กดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะแม่งานครีมขัดรองเท้านะคะตัวนี้เรียกว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดรองเท้ายางลบผ้าหนังนี่ใครที่แบบว่ามีงานรองเท้าหนังนะคะแล้วไม่อยากให้แบบว่าโดนน้ำเนาะแม่เนาะตัวเนี้ยเวลามันเป็นหนังมันจะรักษายากนิดนึงนะคะแล้วยิ่งหนังสีขาวผ้าใบสีขาวนะแม่โอ้โหคือทำความสะอาดยากมากนะคะจะใช้แปรงขัดก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหนังมันจะเสียวันนี้น้องจ๋ามีน้ำยาทำความสะอาดเรียกว่าเป็นตัวเอ่อ cleaning cream นะคะตัวนี้นะแม่นะเอาไปวนๆถูๆนะคะกับรองเท้าเนี่ยนะคะทำให้รองเท้าเนี่ยสะอาดนะคะกระจ่างใสเหมือนใหม่เลยคุณพี่นะคะวันนี้ราคา flash sale อีกแล้วนะคะใครขายกันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้น้องจ๋าขายแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะแม่ flash sale สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะสำหรับครีมขัดรองเท้าเนาะตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยแม่แล้วก็ไม่ทำลายนะคะเนื้อผ้าของเอ่อเนื้อหนังของรองเท้าด้วยนะคะตัวนี้ใช้กับรองเท้าหนังได้เลยนะจ๊ะโดยเฉพาะแบบใครที่ใช้ผ้าใบนะคะที่เป็นผ้าหนังสีขาวทำความสะอาดยากมากไปคลุกโฟนคลุกขุ่นมาเนาะแม่คลุกขุ่นคลุกฝุ่นมานะคะคุณพี่กดตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะครีมทำความสะอาดนะคะรองเท้าหนังโดยเฉพาะเลยจ้ะนะคะใช้งานง่ายมากๆแม่วิธีใช้นะคะก็คือแบบแค่ใช้ครีมตัวเนี้ยเนาะนะคะถูๆบริเวณที่อ๋อมันสกปรกเนาะรองเท้าที่สกปรกเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ผ้ามันมาเช็ดออกได้เลยนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะแล้วตัวนี้นะแม่นะคุณสมบัติเขาเยอะแยะมากเลยจ้ะนะคะทำหน้าที่คลายน้ำยาขจัดคราบเรียกว่าทรงพลังสุดฤทธิ์ทำให้พื้นผิวเนี่ยเออจากหนังที่มันสกปรกนะแม่ให้มันดูมีความใหม่เหมือนใหม่เหมือนออกมาจากช็อปใหม่ๆเลยนะคะตัวนี้ขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพจ้ะแม่วันนี้ราคาเหลือแค่สามสิบเก้าบาทมีให้แค่หนึ่งร้อยบ้านแรกเท่านั้นนะคะใครที่แบบว่าเออมีลูกๆหลานเนาะยังใส่ผ้าบงผ้าใบสีขาวนะคะโอ้โหซักยากมากคุณพี่กดครีมทำความสะอาดรองเท้านี้นะคะไปใช้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะกดได้เลยนะคะวันนี้น้องมีจำกัดให้แค่หนึ่งร้อยออเดอร์แรกเท่านั้นเลยนะคะสำหรับครีมขจัดรองเท้าขจัดความสกปรกบนรองเท้านะแม่เนาะหรือว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าเดินทางรองเท้าหนังรองเท้ากีฬากระเป๋าก็ได้นะคะกระเป๋าหนังก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้เลยนะคะหนึ่งกระปุกกี่กรัมคะหนึ่งกระปุกตัวนี้หนึ่งร้อยกรัมค่ะแม่ใช้กันแบบยาวๆเลยน้องบอกเลยใช้เนี่ยเออมันคุ้มมากๆเลยนะคุณพี่เนาะตัวนี้คุณพี่จะได้ครีมหนึ่งขวดนะคะพร้อมกับฟองน้ำหนึ่งชิ้นเอาไปทำความสะอาดกันได้เลยวันนี้ราคาเหลือแค่สามสิบเก้าบาทจ้ะแม่นะคะแนะนำให้ซื้อไปสองชิ้นเนาะจะได้จัดส่งฟรีกันไปนะคะคุณพี่จ๋าหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยกรัมค่ะแม่ นะคะ เอาไปขัดรองเท้านะคะ ให้แบบเออสะอาดขาวเหมือนใหม่เลยนะคะเขาจะมีฟองน้ำไปให้ในตัวด้วย วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเพิ่มแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆเข้ามาแล้วนะคะ เห็นราคาดีๆแบบนี้กดไปได้เลยค่ะนะคะ กดไปได้เลยเนาะตัวนี้เป็นครีมทำความสะอาดรองเท้าหนังนะคะ หรือว่าวัสดุที่ทำจากหนังโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะตัวนี้เขาจะเป็นสารสกัดจากพืชค่ะแม่ แล้วก็มีน้ำนมมะพร้าวนะคะ โปรตีนจากหนังนะคะ แล้วก็เป็นสารป้องกันไฟฟ้าสถิตด้วย เพราะฉะนั้นคือไม่ทำลายต่อผิวของเรานะคะ ตัวนี้คือโดนผิวได้นะจ๊ะไม่มีการระคายเคือง วันนี้ราคาพิเศษนะคะหนึ่งกระปุก สามสิบเก้า บาท แนะนำให้กดไปคนละ สอง กระปุกจะไม่เสียค่าส่งนะจ๊ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ น้องสาเตรียมแพ็คออเดอร์ให้แล้วจ้ะแม่นะคะแต่เดี๋ยวตะกร้าเนี้ยจะปิดแล้วนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินเลยแม่ เพราะว่าตะกร้านี้จะเต็มแล้วค่ะ